ครัวเรือนในภาคเหนือนะครับ ซึ่งก็โดนผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ไปพอสมควรว่าในระยะจากนี้ไปเนี่ยควรจะปรับตัวกันยังไงนะครับ จะเดินต่อกันยังไงนะครับ ทีนี้ก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นเนี่ยขอแสดงให้เห็นภาพนิดนึงก่อนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะที่แน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าการจ้างงานนะในภาคการท่องเที่ยวและบริการเนี่ยลดลงนะครับ การลดลงเนี่ยก็เราก็เห็นไปเพิ่มบางส่วน นะในภาคการเกษตรนะแต่ว่าเวลาที่มีการเคลื่อนย้ายแรงงานจากภาคบริการไปยังภาคเกษตรเนี่ยรายได้โดยรวมเนี่ยจะลดลงนะครับ โดยธรรมชาติของภาคการเกษตรที่จะมีรายได้ต่อหัวที่น้อยกว่าภาคบริการนะครับ นั่นคือสิ่งที่เห็นแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็ยังดีมีรายได้มาเลี้ยงชีพนะครับ เพิ่มเติมจากมาตรการของรัฐที่ได้มานะครับ ของภาคอุตสาหกรรมนะที่เราเห็นก็คือว่า เทรนด์ automation เนี่ยมันเข้ามาแล้วนะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าการจ้างงานภาคอุตสาหกรรมเนี่ยลดลงนะครับจากสัก หกแสน นะครับเหลือ ห้าแสนสองหมื่น นะครับเทรนด์ automation เนี่ยก็อาจจะต่อเนื่องไปนะครับ เมื่อเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยรายได้เนี่ยก็ลดลงจากการจ้างงานที่ลดลงนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของหนี้สินที่เพิ่มขึ้นมานะในช่วงของโควิด นะส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ หนี้ personal loan นะครับ ซึ่งก็มีการเติบโตมากพอสมควรในช่วงที่ผ่านมานะครับ ในอนาคตเนี่ยก็จะต้องมีการทั้งหารายได้เพิ่มนะครับ แล้วก็ มีการจ่ายหนี้ที่ก่อขึ้นในในในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องมีการปรับตัวนะครับระยะยาวสำหรับแรงงานที่อยู่ในภาคการท่องเที่ยวนะครับ ก็ต้องคิดว่าจะมีการ reskill ยังไงนะครับ จะย้าย sector ไหมนะครับ จะเข้าไปอยู่ใน sector ไหนที่มีอนาคตการเติบโตที่ดีกว่านะฮะ เมื่อดูว่าจริงๆแล้วในอนาคตเนี่ยภาคการท่องเที่ยวในภาคเหนือก็อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกนะครับ ต่อไป ภาคการเกษตรนะฮะ เมื่อกี้ได้เรียนไปแล้วว่าภาคการเกษตรรายได้ต่อหัวนี่ต่ำมากนะฮะ ก็จำเป็นจะต้องคิดถึงว่าเราจะเปลี่ยนนะฮะ upskill reskill เข้าไปสู่การทำเกษตรสมัยใหม่ยังไงนะครับ แล้วก็จะทำตัวทำอย่างไรนะให้สามารถที่จะเข้าถึงสินเชื่อได้นะครับ อย่างมีคุณภาพนะเพราะนั้นก็จะเป็นปัจจัยสำคัญของครัวเรือนที่ อยู่ในภาคเกษตรนะครัวเรือนที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรม นะก็เช่นกันนะฮะอย่างที่ที่ได้เรียนว่า automation เนี่ยเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็จะไปต่อนะก็จำเป็นจะต้องคิดถึงเรื่องของการ upskill reskill เช่นกัน นะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องมีการคิดแล้วก็ขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบนะฮะอันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ฝากไว้นะฮะเพื่อเพื่อเพื่อชวนคิดนะฮะในในในวันนี้ครับ